เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ มาวันนี้คือมารัดสักหน่อยครับในรอบหลายร้อยปีที่เราไม่ได้เข้ามาเนี่ย นี่ก็ เจอบ้านว่ะ นี่ เฮ้ย อ๋อกองไฟ นึกว่ามันโดนอะไรเนี่ย ว้าวันนี้บอกแล้วว่าผมมีระเบิดนะเดี๋ยวจะจัดบ้านนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ กดรับมา นี่ C4 อะไรก็ลูกบ้อง มาดิ มันก็เซิร์ฟคูณครับทุกคน แล้วก็ มาวอร์มมือนะ ไม่ได้เข้าเกมมาก็หลายเดือนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาเปิดพิธีกัน เอาลูกบ้องแล้วก็ไปยัดเอา เดี๋ยวไปขึ้นบนนี้ก่อนครับ ฮึบโอ้โหไม่ขึ้น นี่ C4 ก็ได้มา10 ลูกว่ะ โอ้โห แปะอะไรขนาดนั้น นี่ เฮ้ย เซิร์ฟนี้ลูกบ้องมันยิงได้หลายลูกว่ะ ดูดิโอ้โหโคตรเอา ยิงได้3 ลูก ตอนแรกผมนึกว่ามันไอ้นี่ มันมีบ้องซ้อนกันนะที่ไหนได้มายิงได้3 ลูก เอาไปกิน เฮ้ย เมื่อกี้มีคนโดนคนเหรอ โหตรงนี้เปิดสวย เข้าได้เลย มีกล่อง ฟึบ เจะบิวโอ้โห เก็บมา ของก็ใช้ได้ โอเคมีอะไรมั่ง นี่ได้ C4 ลูกบ้อง ก็เอามา แล้วก็มีปืนด้วยนะ แม่บ้องก็หลายอันโอ้โห เฮ้ย มีเสียงเท้ามาชิบหายแล้วไง รอยัดบ้องเลยครับมาสิ เฮ้ยโอ้โหขาหักนะเนี่ย มาแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เอาไปกิน ย่าตายโอ้โห โดดว่า C4 เรา โอ้โห ดีที่ผมตั้งเตียงนะเนี่ย เอาเรื่องจัดเลย เมื่อกี้ยัดบ้องไปไม่โดน C4 ก็ ไม่โดนเหรอ นี่ไง มันใส่ประตูละ เรียบร้อย มันก็น่าจะรู้ว่าเรามาเลยครับเนี่ย วิ่งมาก็น่าจะมีเสียง ดูดิ แล้วก็โดนกองไฟอีก รับอะไรได้มั่ง โอ้โห ระเบิดกว่าจะรับได้ก็อีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็เพิ่งกดรับนี่ มา มันก็รับมือหน้าอยู่ แล้วก็จะเอาทำอะไรดี โอ้โห พลาดว่ะ เดี๋ยวมารอดักมันครับ มันก็อยู่ในบ้านนะ เฮ้ย ใจเย็น อยู่ๆจะเปิดมาก็เปิดเลยเหรอ เมื่อกี้เราก็ได้ C4 อยู่นะ C4 80 หรือ C4 เท่าไหร่ไม่รู้อะไรก็มีลูกบ้องด้วย เสียดายเกือบรวยเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย มาจากไหนเยอะแยะ ตั้งเตียงเพิ่มครับ อะไรเนี่ย เมื่อกี้จากที่แบบเงียบสงบนะแถวนี้เนี่ย ผมจ่อไปนี่ก็มีคนมา มันก็มีเสียงระเบิด พวกเดียวกันปะเนี่ย เฮ้ย โห มันเลยต่อว่ะ เมื่อกี้มันมีประตูที่มันปิดอยู่นะ เอาเรื่อง แล้วก็รอดักตรงนี้เลยครับเนี่ย แต่บ้านนี้มันก็แต่งอย่างสวยเลยนะดูดิ มีแขวนเป็นหนังหมี แล้วก็มีหนาม มีรั้วโคตรสวย แล้วก็พลาดท่าว่ะ พวกนี้มาไวเกิน อันนี้คือรอสวนเลยนะ เปิดมานี่คือยิงเลย ทอมสัน ไม่รู้ว่าจะรูดไหวเปล่า มันก็2ตัวเมื่อกี้เนี่ย เสียงมาแล้ว เสียงเปิดประตูเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย มาจากไหนอีก เฮ้ย กำลังจะดักไอ้นี่อยู่ในบ้านเลยฮอมาเฉย ฮะ เสียงวางระเบิดเหรอ โอ้โหเรดยิงด้วย บ้านหลังเดียวคนมาแย่งเรด 2-3 คนเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ โผล่แวบแวบ เรียบร้อยโผล่แวบแวบตายไปซะ โอ้โหประตูเป็นรูเลย โอ้โหมันปิดว่ะ โอ้ย โอ้โห จะรอดปะเนี่ย อ้วตายเจ้าของบ้านเหรอ โคตรตึงว่ะ ทำไมหลายคนยังประมาณเนี่ย แต่ก็ยังดีที่เรามีเตียง เอ้าเกิดไม่ได้เหรอ จะบอกว่ามันยิงเตียงนี่ไงเกิดได้โอ้โหจริงด้วย ตายไปไส้หนู โอ้โห AK เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้วะเนี่ย เดือดเฉยเลย ไม่น่าเลยไปแล้ว ผมได้ปืน M2 มานะ มา AK ด้วย ของจริง โอ้โห กระสุนเป็นไฟเลยตรงนี้เนี่ย โคตรเดือด เฮ้ย ไอ้นี่ตายอะมีเสียง เมื่อกี้จากที่เราจะหาบ้านเรดแบบเงียบๆนะแบบไม่ยุ่งกับใครแล้วเนี่ยเฮ้ย แต่ก็เดือดจริง เตียงยังเหลือครับมา โอเคสำรองมา แค่นี้พอ มีตัววิ่งตัดหน้าเรา เดี๋ยวเจอข้า ร่วงไปโดนหล่อยไปซะ อีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ตาย เรายิงแทบไม่โดน เอาว่าหลายตัวจริง ดูดิโอ้โหเขาตึง ตอนนี้คือเงียบเลยครับแถวนี้เนี่ย มันก็ไปกันหมดแล้วนะ แล้วก็มีคนได้บ้านไปครับอยู่ดูว่าใครได้กัน ดูดิมีเสียงเท้าเนี่ย
Животное ебаное.
ร่วงไป ร่วงไป ชึบ นี่
Идите в другом месте.
แล้วก็ MP5 มา โอ้โห มีปืนอยู่ ยิงขู่ก่อนครับ นี่ เดี๋ยวมันออกมา เก็บมา ไปแล้ว ไม่อยู่ เดี๋ยวมันก็คงมายิงอีกนะพวกนี้นะ เอาว่า M2 รอบนี้ก็สุน200เลย รอบแรกที่เราได้มาก็ปืนติดสนิมแล้วเนี่ย ขอให้ไม่ตายพอครับ ไป ไม่อยู่แล้ว วิ่ง โอ้โห ตรงนี้ก็เรด พวกนี้มันรวยระเบิดกันจัง ดูดิ ยืนเท่อยู่บนเขาเลยอะ2ตัว ขอวางเตียงก่อน แล้วเราก็ไปป่วนมันกัน แล้วก็เอาทอมสันรูด อุ้ย ยังไม่เห็นเราครับ ร่วงไป มายืนเท่อยู่ทำอะไร เมื่อกี้ว่า2ตัวนะ จะขึ้นเก็บของไงเนี่ย เฮ้ย นี่ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็วางเตียงนะครับ ตายก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอไปยิงตัวนี้ก่อน เผื่อว่าจะได้พวกระเบิดมา ฟึบ ขึ้นปะ โห ไปละ เดี๋ยวไปขึ้นดูของก่อนครับ เฮ้ย นี่ไง สไน โอ้
Yes, สวัสดีค่ะ
มา เราขอแจมด้วยคน ขอเสือกหน่อยละกัน เฮ้อตาย อะไรเนี่ย ยิงตัวนี้ตัวนี้โดน เอาว่า ผมไปตรงไหนตรงนั้นก็เดือดว่ะ ของจริง หรือว่ามันเดือดอยู่แล้ววะ แล้วก็เรามาเสือกเนี่ย ก็ถือว่าได้จุดดีเลยครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายเท่าไหร่นะเฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้โหผมยิงโดนอะไรปะเนี่ย ไม่เห็นจะตาย ดูดิ ตรงนั้นก็ยัดบ้องมาว่ะเฮ้ย ไปเสือกสักหน่อยดิ เราจะอยู่นิ่งไม่ได้ไงเห็นคนเน็ตแล้วก็ต้องไปจัดการ Let's go โอ้โห ยิงแบบโหมกระหน่ำเว้ย โอ้ จังหวะนี้ลากมั่ว เมื่อกี้ได้จะล้มหนึ่งนะ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย ตาย ของจริง นี่ กินนิ่ม เฮ้ย เสียงคนเกิดใกล้ๆเหรอ ตอนนี้ผมอยากปล้นของว่ะแบบยิงตายปุ๊บเก็บของมาแล้วก็เราหนีเลย ไม่ต้องอยู่เลยครับเนี่ย แต่ก็ทำไม่ได้นะยิงตายแล้วก็เก็บของไม่ได้เลยแหละ มันเยอะเกิน มาเดี๋ยวมือสไนต้องออกโรงละ แล้วก็ป่วนพวกนี้กันมันก็เรทกันอยู่ ดูดิโอ้โห ยิงทีนี้ไฟลุก นี่แน่ ยิงไปก่อน นี่ทักทาย เดือดจริง นี่อีกเม็ดหนึ่ง จะตายปะเนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้โหในป่านี่ก็มีคนเลดนะอยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้โห ปังอุ้ย เข้าหัวไม่ตายเหรอ โอ้โห นึกว่าจะร่วงละ นี่เฮ้ยถึกจริง เออ ดูดิตายเฉยเลย มา โอ้ AK เอามาจากไหนเนี่ย โอ้โห ไฟลุกเลยแถวนี้เนี่ย อยากยิงไอ้พวกเรดว่ะ ก็น่าจะหลายตัวเกิน ยิงไม่หมดสักที โอ้ โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย เซิร์ฟนี้มันก็แบบนี้ด้วยนะ เกิดปุ๊บมันก็มีปืนอะ แล้วก็ยิงต่อได้ครับ มันก็อันตราย เดี๋ยวก็จะโดนรูดเอา เฮ้ย นี่ ตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย ร่วงไป โหสะพายบ้องด้วย นี่ ไปเอาจากไหนมา เฮ้ย ไอตัวเรดอยู่ใกล้ๆเราเลยครับเนี่ย มันจะใกล้เกินไปละ ตัวไหน เฮ้ย โอ้โห เดียนเกิน นึกว่าอะไร เอ๊ะ ลูกบอง3ลูก โอ้โห แค่นี้เอง แต่ก็จะได้เป็นร้อย 3ลูกก็เอาครับ ไป อุ้ย มีคนวิ่งตัดหน้า โคตรเอา แล้วก็ยิงไปมั่วครับ เอาให้ตายก็พอ เฮ้ย โอ้โห เยอะจริง เฮ้อ ตาย เรียบร้อย ผมยิงมันก่อนนะเนี่ย มันสวนแป๊บเดียวตายเลย เอา เฮ้ย เจอคน ร่วงไป โอเค ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ดูของหน่อย เพื่อตาย โอเค ทุกคน บ๊ายบายครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ไปละ